สวัสดีครับผู้ชม ถ้าพูดถึงสีในการวาดภาพศิลปะนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทของสีน้ำมัน สีน้ำ สีอะคริลิกนะครับ ประเภทของสีน้ำนะครับ หากผู้ชมหรือนักเรียนท่านใดสนใจนะครับ สามารถรับชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ ในตอนที่ผ่านๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนเขียน หุ่นนิ่งโดยการใช้สีน้ำนะครับ การวาดภาพทิวทัศน์โดยการใช้สีน้ำครับ การวาดภาพคนเหมือนโดยการใช้สีน้ำนะครับ สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ในตอนที่ผ่านๆมานะครับ ในตอนนี้นะครับจะสอนเกี่ยวกับเคล็ดลับในการใช้สีอะคริลิกในการวาดภาพหุ่นนิ่งนั่นเองนะครับ หุ่นนิ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ2ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็จะเป็นประเภทหุ่นสดนะครับ หุ่นสดก็จะมีพวก ผลไม้นะครับ ผักแล้วก็ดอกไม้นะครับ อีกประเภทหนึ่งครับเป็นหุ่นแห้งครับ หุ่นแห้งก็จะมีพวกกาตะเกียง วัตถุมันวาวขวดใส จัดเป็นประเภทหุ่นแห้งครับ ในตอนนี้นะครับ เคล็ดลับในการใช้สีอะคริลิกในการเขียนหุ่นนิ่งตอนนี้ครับ เราจะสอนเกี่ยวกับการเขียนหุ่นนิ่งของผักนั่นเองครับ ก็จะสอนเกี่ยวกับการเขียนดอกกระหล่ำนะครับ ซึ่งเขามีพื้นผิวหรือมีใบที่สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูเคล็ดลับในการเขียนหุ่นนิ่งสีอะคริลิกขั้นพื้นฐานกันเลยครับ
6 เคล็ดลับการวาดภาพหุ่นนิ่งสีอะคริลิคขั้นพื้นฐานแบบละเอียดนะครับ เคล็ดลับที่1นะครับใช้ดินสอร่างเค้าโครงหลักๆก่อนครับแล้วก็ใช้สีอะคริลิกเนี่ยร่างทับรอยดินสอได้เลยนะครับ เคล็ดลับที่2ครับแทนที่เราจะผสมสีระหว่างการวาดภาพนะครับก็คือเราควรผสมสีให้เสร็จก่อนวาดภาพนะครับจะได้สะดวกและรวดเร็วในการวาดภาพด้วยนะครับ เคล็ดลับที่3นะครับเมื่อเราร่างภาพและผสมสีเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ลงสีพื้นหลังคือลงสี background ไปก่อนครับแล้วก็เริ่มลงสีใบของกระหล่ำนะครับคือลงจากสีเข้มไปก่อนครับ แล้วก็ลงสีดอกก็ลงจากสีเข้มไปก่อนเหมือนกันครับให้เราแบ่งลงสีทีละส่วนนะครับ โดยใช้สีโทนออกอมเขียวๆฟ้าๆนะครับส้มๆนะครับไม่เขียวมากๆครับใบออกเหลืองๆส้มๆจะสวยงามมากทีเดียวครับ เคล็ดลับที่4นะครับ ทุกครั้งที่เราวาดรูปนะครับควรหาแหล่งกำเนิดแสงก่อนนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสีนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการถูกแสงนั่นเองครับภาพนี้ครับแสงมาจากทางมุมด้านบนเนี่ยสองข้างเลยครับ คือกระจายมาทั้งสองข้างเลย ก็มีบางส่วนที่โดนแสงและบางส่วนที่เป็นเงานะครับ พอเรากำหนดแหล่งกำเนิดแสงได้แล้วครับ ก็เริ่มลงสีนะครับ จะช่วยให้การวาดภาพระบายสีเนี่ย ของกระหล่ำนะครับ ไปในทางทิศทางที่เราตั้งใจไว้ครับ แล้วก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วในการวาดนั่นเองครับ เคล็ดลับที่5นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆนะครับ ดูองค์ประกอบของวัตถุนะครับ ใบกระหล่ำเนี่ยครับ เราลงสีเข้มไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ ใช้สีเขียวผสมน้ำเงินผสมส้มนะครับ เข้มๆไว้ก่อน ส่วนใบที่โดนแสงครับ เราก็ใช้สีที่สว่างขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เอาสีเขียวผสมฟ้าเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้ใบนะครับ ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเองครับ แล้วก็ส่วนดอกกระหล่ำนะครับ เราลงสีเข้มไปก่อน โดยใช้สีเหลืองปนส้มปนเขียวนะครับ ฟ้าเล็กน้อยครับ เขาจะออกเป็นสีน้ำตาล เข้มๆหน่อยๆ อ่อนๆ โอ๊กๆหน่อยๆครับ น้ำตาลโอ๊กๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผสมสีขาว ผสมเหลือง ผสมส้ม ผสมเขียวนะครับ เทคนิคที่สำคัญอีกอันนึงครับ เราใช้พู่กันกลมนะครับ ที่มันหัวแตกๆหน่อยนะครับ แตะไปทีละดอกทีละดอกครับ เพื่อสร้าง พื้นผิวของความเป็นดอกกระหล่ำนั่นเองนะครับ เคล็ดลับที่6นะครับ การเก็บดีเทลหรือเก็บรายละเอียดของภาพนะครับ ตรวจเช็คดูความเรียบร้อยของรูปทรงดอกกระหล่ำนะครับ เพิ่มน้ำหนักอ่อนน้ำหนักเข้มนะครับ โดยเฉพาะดอกกระหล่ำนะครับ ในส่วนที่โดนแสงนะครับ ก็คือจะมีสีสว่างนั่นเองครับ ส่วนที่อยู่ในเงามืดนะครับ ก็ไม่เน้น รูปทรงให้มันคมมากนะครับ ไม่เน้นการตัดเส้นนะครับ ให้น้ำหนักของดอกกระหล่ำหรือน้ำหนักของใบนะครับ ตัดกันเองมากกว่านะครับ ที่สำคัญนะครับ เวลาเขียน ใบไม้ที่เป็นสีเขียวนะครับ พยายามเอาสีฟ้าหรือสีส้มนะครับ ไปเบรกให้เขามีความ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยภาพที่ได้ออกมานะครับ คือจะทำให้ภาพเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วสีไม่ดิบด้วยครับ ไล่ลงสีของวัตถุโดยรวมนะครับ ลงสีรวมๆของรูปทรงพริกหวานครับ เหลืองๆเขียวๆไว้ก่อนครับ มะเขือเทศใช้สีแดงครับ แจกันใช้สีโทนน้ำตาลนะครับ พริกหวานด้านข้าง แก้วโลหะ ลงสีเข้มๆไปก่อนนะครับ เก็บรายละเอียดสีชั้นที่2ของแจกันนะครับ ให้มีความสัมพันธ์กับฉากหลัง เพื่อเน้นแสงเงาให้กับฉากหน้าครับ ทำให้ฉากหน้าเนี่ยนะครับ มันเด่นขึ้น ใช้สีโทนน้ำตาลนะครับ ผสมกับน้ำเงินอุลตรามารีนนะครับ สีของแจกันนะครับ จะดูกลมกลืนไปกับ background นะครับ background ที่เราใช้สีโทนน้ำตาลหรือว่าสีโทนซีเปียไว้แล้วนี่ครับ จะทำให้ ภาพกลมกลืนกันครับ แจกันที่มีสีเข้มเนี่ย จะช่วยผลักดอกกระหล่ำที่มีสีอ่อนครับ ให้เด่นขึ้นมานั่นเองนะครับ ใช้สีน้ำเงินผสมสีขาวในการลงสีแจกันนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เวลาเขียนแจกันนะครับ เราใช้พู่กันหลายๆด้ามนะครับ ในการลงสีแต่ละสีนะครับ เช่นเมื่อลงสีฟ้าครับ ก็ใช้พู่กันด้ามหนึ่ง น้ำตาลแดง น้ำตาลเข้ม แล้วใช้พู่กันแบนที่สะอาดครับ ไม่เลอะสีครับ ปัดให้สีมันกลมกลืนกันเข้าหากันนะครับ เทคนิคนี้นะครับ จะเป็นการเขียนภาพที่คล้ายๆกับสีน้ำมันนั่นเองนะครับ คือจะทำให้แสงในวัตถุที่เราเห็นในแจกันเนี่ยนะครับ นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ เก็บรายละเอียดไฮไลท์ของ มะเขือเทศนะครับ ที่สะท้อนเข้ามาในแจกัน จะทำให้ภาพดู สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ 6 เคล็ดลับในการ เขียนภาพหุ่นนิ่งสีอะคริลิกนะครับ เคล็ดลับที่1ในการลงสีพริกหยวกนะครับ ใช้ดินสอร่างเค้าโครงหลักๆไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไปพะวงเรื่องรายละเอียดมากนักนะครับ เคล็ดลับที่2ครับ ก็ผสมสีให้เสร็จก่อนวาดภาพนะครับ ในภาพนี้จะมีสีโทนเขียว โทนส้มนะครับ แล้วก็โทนออกเหลืองๆครับ แล้วก็มีสีฟ้าผสมอุลตรามารีนที่เป็นสีแสงครับ ผสมไว้ให้เสร็จก่อนวาดภาพนั่นเองนะครับ เคล็ดลับที่3ครับ เมื่อร่างภาพและผสมสีไว้แล้วนะครับ ก็เริ่มลงสีของพริกหยวกทีละส่วนครับ ลงสีส้มไปก่อน สีเขียวไปก่อนครับ ลงเข้มๆไปก่อนนะครับ แล้วจากนั้นค่อยลงสีชั้นที่2ครับ ค่อยสว่างขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ภาพพริกหยวกที่เรา ลงสีไว้ก็จะเริ่มมีสีสันปรากฏเด่นชัดขึ้นมานั่นเองครับ ลงสีส่วนเล็กๆทีละส่วนนะครับ สังเกตให้ดีครับพริกพื้นผิวของพริกหยวกเขาก็จะมีความมันวาวเล็กน้อยนะครับ เคล็ดลับที่4นะครับ ก็ทุกๆครั้งในการวาดรูปก็คือควรหาแหล่งกำเนิดแสงก่อนครับ การเปลี่ยนแปลงของสีนะครับ ขึ้นอยู่กับวิถีของการถูกแสงนั่นเองครับ พอเราได้แหล่งกำเนิดแสงของพริกหยวกแล้วครับ ก็ เริ่มลงสีได้เลยครับ ภาพนี้ครับพริกหยวกเนี่ยแสงเขาจะมาจากทางด้านบนนะครับ ก็ทีนี้รู้แล้วว่าด้านบนเนี่ยจะสว่าง ด้านล่างของพริกหยวกเนี่ยก็จะเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ ไฮไลท์ที่มาจากมะเขือเทศสีแดงข้างๆ สะท้อนเข้ามาในพริกหยวกนะครับ ก็ค่อยๆใส่มาทีละนิดนะครับ จะทำให้ภาพพริกหยวกดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดลับที่5นะครับ ดูองค์ประกอบของวัตถุนะครับ ในภาพนี้นะครับ จะมีพริกหยวกอยู่ด้วยกัน2ฝั่งนั่นเองนะครับ ก็คือระยะคือเขาก็อยู่เท่าๆกันนะครับ เก็บรายละเอียด เค้าโครงครับ ในส่วนที่โดนแสงสว่างครับ ของพริกหยวกนะครับ ที่สำคัญคือพริกหยวกนะครับ จะเป็นวัตถุที่ผิวเขามันๆสะท้อนแสงได้ดี แล้วบน ด้านบนเนี่ยครับ ในส่วนที่เป็น แก้มของเขานะครับ จะ ดึงดูดแสงไฮไลท์เข้ามาครับ แล้วก็จะใช้สี ฟ้าเนี่ยครับ ผสมกับสี อุลตรามารีนครับ คอยสะกิดเล็กน้อยให้มันเป็นสีที่แบบ สะท้อนเข้ามานั่นเองนะครับ ใช้พู่กันเล็กๆนะครับ ช่วยเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นขั้วของพริกหยวกนะครับ แล้วก็ด้านข้างของขั้วที่จะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ภาพดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ เคล็ดลับที่6นะครับ การเก็บรายละเอียดของภาพนะครับ ตรวจดูความเรียบร้อยของรูปทรงครับพริกหยวกสัดส่วนที่สำคัญคือ ลักษณะของ แก้มกลมๆบนพริกหยวกครับ เก็บให้เขาดูมีความกลม แล้วก็ดูมีความมันวาวด้วยครับ เพิ่มน้ำหนักอ่อนน้ำหนักเข้มนะครับ ในภาพนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีพริกหยวกอยู่2ลูกด้วยกันครับ แล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นแก้วนะครับ คือสีของพริกหยวกนะครับเขาก็จะสะท้อนไปในแก้วด้วยครับ มีทั้งสีเหลือง สีแดงครับ สีออกส้มๆครับ สะท้อนเข้าไปทำให้ภาพเนี่ยดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ แก้วเนี่ยนะครับ เราลงสี ตามจริงนะครับ สีเขาจะออกเป็นสีเทาๆฟ้าๆนะครับ มีความ วิบวับในสีของโลหะนั่นเองเขาก็จะค่อนข้างเข้ม จะทำให้สีของแก้วนะครับ ตัดกับ background ทำให้แก้วดูเด่นขึ้นมานั่นเองครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่สะท้อนสีของพริกหยวกเข้ามาเนี่ยครับ ทำให้ ภาพมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นครับ ด้านข้างของแก้วก็จะมีหยดน้ำเล็กๆครับ เราใช้สีฟ้า ผสมกับอุลตรามารีนนะครับ ผสมสีขาวนะครับ ค่อยๆแตะทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้เขาเป็นเหมือนหยดน้ำที่เกาะอยู่บนแก้วนั่นเองครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับสำหรับการ วาดภาพสีอะคริลิกนะครับ การระบายน้ำลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้พื้นผิวของผ้าใบนะครับ เกิดความชุ่มชื้นครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อย ระบายสีลงไปนะครับ วิธีนี้นะครับ จะง่ายมากๆกับการเกลี่ยสีนะครับ อย่างอันนี้นะครับเป็นการเขียน ฝาของ แจกันนะครับ ก็คือเราใช้สีขาวนะครับ ผสมกับสีอุลตรามารีนครับ ผสมสีน้ำตาลครับ เพื่อให้แจกันเนี่ยครับ มีลักษณะเป็นฝ้าเล็กน้อยนะครับ จะได้พื้นผิวของแจกันที่ สวยงามนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการลงสีผ้านะครับ เคล็ดลับที่1นะครับ ผสมสีไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะง่ายแก่การระบายสีนั่นเองนะครับ เคล็ดลับที่2นะครับ ลงสีน้ำหนักแรกของผ้าโดยลงสีเข้มไปก่อนนะครับ แทรกสีบรรยากาศและสีของหุ่นทั้งหมดลงไปด้วยนะครับ เป็นการสะท้อนสีซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ เคล็ดลับที่3ครับ สะท้อนสีของวัตถุนะครับ สีสะท้อนของสีเหลือง สีส้ม สีแดงครับ ในส่วนของผ้าที่อยู่ใต้วัตถุพริกหวานหรือมะเขือเทศนั่นเองนะครับ ครับทิศทางของแสงนะครับ ลงน้ำหนักของผ้าโดยคำนึงถึงทิศทางของแสงครับและรอยยับของผ้าจากนั้นเน้นแสงเงาของผ้านะครับ เคล็ดลับที่5นะครับดูองค์ประกอบของ ผ้านะครับก็คือดูรอยยับดูส่วนต่างๆแสงเงาของผ้านะครับ เก็บน้ำหนักแสงเงาให้ดีนะครับ เคล็ดลับที่6นะครับเก็บรายละเอียดหรือดีเทลของภาพนะครับ ภาพผ้าผืนนี้นะครับจะมี พื้นที่เป็นสีเขียวนะครับส่วนลายเนี่ยจะเป็นสีขาวๆออกฟ้าๆหน่อยนะครับก็คือตรวจเช็คดูความเรียบร้อยของ ลวดลายนะครับก็คือส่วนที่โดนแสงก็จะสว่างครับลายในส่วนที่โดนแสงเนี่ยเขาจะสีสว่าง ลายในส่วนที่เป็นเงานะครับเราก็เอาสีน้ำเงินอุลตรามารีนนะครับมาผสมในส่วนที่เป็นเงาครับจะได้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มน้ำหนักอ่อนน้ำหนักเข้มนะครับในลวดลายของผ้าครับเพื่อจะได้ให้ภาพออกมาดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับสีอะคริลิกศิลปากรประดิษฐ์นะครับซึ่งเขามีทั้งหลอดใหญ่นะครับแล้วก็มีทั้งหลอดเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพู่กันตาม้านะครับ ซึ่งด้ามเขาเนี่ยสวยงามมากแล้วก็ขนนุ่มมากนะครับมีทั้งพู่กันแบนแล้วก็พู่กันกลมนะครับมีหลายเบอร์ให้เลือกใช้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ